ครับผมสวัสดีครับ มื้อนี้ก็มาพบกับผมอีกแล้วนะครับกับผมสองคำกองฟาร์มนะครับผม มื้อนี้ก็ได้มือกล้องใหม่นะครับผมได้มือกล้องมาถ่ายให้นะครับผม การสิพาพี่น้องไปเบิ่งเอ่อ แตงกวานะครับแตงกวาอายุ สิบเจ็ดมื้อนะครับผมอย่างที่ผมบอกให้พี่น้องได้เบิ่งทุกคนนะครับผม ว่าถ้าใครติดตามผมนะครับ ผมจะอัปเดตให้เบิ่งทุกห้ามื้อทุกหกเจ็ดมื้อนะครับผม ถ้าผมว่างผมก็จะอัปเดตให้เบิ่งนะครับผม อันนี้ก็แตงกวาสิบเจ็ดมื้อนะครับเพิ่งเอาหุ่นแล้วนะครับผมบางเสาร์เอาหุ่นแล้วแล้วนะครับผม คือระหว่างอยู่ใน สิบสี่สิบห้าสิบหกนี่ สิบสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดนี่เอาหุ่นมือได้ก็ได้นะครับผมเอาให้เอาหุ่นในมือนั่นนะครับผม เดี๋ยวผมจะพาไปส้มอ่า ต้นมาเลยนะครับผมอันนี้แถวนี้เป็น นี่นะครับแถวนี้เป็นแถวปลายสายนะครับผมปลายปลายน้ำนะ นี่นะครับ แถวนี้เป็นแถวปลายน้ำนะครับ มาเบิ่งไกลๆเลยมือกล้อง มาเบิ่งน้ำกันเลยไกลๆน้ำกันเลย ถ่ายเห็นเห็นน้ำกัน มาเบิ่งลำต้นมันถ่ายเบิ่งไกลๆเลยมือกล้องครับผม เห็นลำต้นบ่เขาเอากล่องมาไกลเลยแม่คือว่าถ่าย มุมนี่ คือว่าถ่ายไล่นี่เออเออถ่ายได้นั่นแหละ เออโอเคว่าเป็นหยัง มาหันกล้องมาไกลๆที่เออนั่นแหละถ่ายให้งามๆให้พี่น้องงามๆนี่นะครับผม แตงกวาอายุสิบเจ็ดมื้อนะครับผม สวยๆเบิ้งเบิ้งเงาครับผมเบิ้งเงามัน เบิ้งเงาครับ อ่า สวยงามนะครับผม นะครับ อันนี้ก็ อายุสิบเจ็ดมื้อ ธรรมดามันสิได้มัดยอดนะครับผมเอาอันนี้ก่อนมือกล้อง ธรรมดามันสิได้มัดยอดแล้วนะครับผม อันนี้ก็ถือว่า ไงซากว่าชุดก่อนนิดนึงนะครับผม ผมปลูกชุดว่างหันนั่น อายุสิบหกมื้อ ผมได้มัดยอดแล้วนะครับผมอันนี้สิบเจ็ดมื้อเพิ่นได้มัดยอดนะครับแต่ว่าก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ดีนะครับผม อยู่ในเกณฑ์ดีมองไหนบ่ครับเบิ่งง่ายๆเลยครับ แตงกวาสิบ สองอาทิตย์แล้วนี่ เคลื่อนว่ายังลาดน้ำค้างครับผม บ่มีครับผม สุดบางหันลาดน้ำค้างมีแล้วนะครับ อายุแตงในสองอาทิตย์กลัวลาดน้ำค้างเกิดแล้ว ชุดบางหันนะครับชุดล่าสุด ชุดนี้บ่ทันมีครับผม กะเตรียมการดีนะครับผมเตรียมการดี นะครับ <coughs> ไปพาพี่น้องเบิ่งเรื่อยๆเบิ่งแถวไป แบนกล่องกระสาไปแบนทีละแถวก่อนเออ นี่นะครับ สวยงามนะครับผม สวยงามมากๆเลย <coughs> แตงกวาสิบเจ็ดมื้อนะครับ กะช่วงนี้ปุ๋ยผมก็ใส่ สองโลแล้วนะครับผมผมขยับจาก โลเคิงมาเป็นสองโลแล้วนะครับผม น้ำก็อยู่ในช่วง ให้หน่อยๆก่อนนะครับผม เออถ้าจะซาซาแบนซาซาไป น้ำก็อยู่ ให้ เช้าเดียวนะครับผม น้ำนี่คือให้ย่ำมื้อเช้าเท่เดียวย่ำแรงบ่ให้นะครับ ก็ ให้อยู่ในประมาณสิบสามนาทีนะครับผมให้สิบสามนาที ปุ๋ยก็ให้มือเว้นมือนะครับผม ต้นน้อยก็มีต้นใหญ่ก็มีนะครับผม แต่ถ้าแนมภาพในโดยรวมก็ สวยงามครับผม สวยงาม งามมากๆเลย อันนี้แถวปลายสายนะครับแถวปลายสาย แถวปลายน้ำนะครับ สวยงามบ่เอาเข้าไปใกล้ต้นนี้มั้งต้นนี้งาม นี่นะครับ สวยงามนะครับเด้อ อันนี้นะครับ นี่เห็นบ่ยอดมันกำลังจะเกิดยอดนี่ นี่ยอดเห็นเห็นบ่มือกล้อง นี่หนวดมันครับผม หนวดเขากำลังจะแท่งออกมานะครับนี่นี่หนวด อายุสิบเจ็ดมือ นับจากมือนี้ไปนะครับผมนับจากมือนี้ไป เบิ่งว่าน้ำบ่ทันนะครับผม ยืดยืดขึ้นเป็นคืบสองสามคืบเลย คือบักแตงกวา มันสิเริ่มยืดก็ต่อเมื่ออายุสิบหกมือขึ้นไปสิบเจ็ดมือขึ้นไปนี่มันสิเริ่มยืดเลย ถือปุ๋ยน้ำแบบยืดขึ้นเลยนะครับผม ช่วงนี้ก็ งามครับผมถือว่างาม เพราะว่าเสือล่าบ่ลงนะครับ ก็ถือกับ ประสบการณ์จากของมีมีแน่นะครับผม เสือล่ากะ ผมคิดว่ามันน่าจะ เกิดขึ้น ทางน้ำนะครับให้น้ำหลายมันได้เกิดเป็นเชื้อรา หรือปลูกได้ที่เก่านะครับที่เก่าซ้ำๆ นะครับผม ปลูกแตงงวดนี้ผมกะ ให้น้ำที่เดียวนะครับผมไปย่างส้มน้ำกันครับ สวยงามครับผม เบื้องแถวทีน้ำมือกล่อง งามมากๆเลย สวยงามครับ หาล่ามข้างว่ามีนะครับผม ไปได้ก็มีล่ามข้าง นะครับ สวยงามมากๆเลย เห็นล่ามข้างบ่บ่มีเลยเนาะ ล่ามข้างก็มีเลยครับ บ่มีเลย ถ้าปลูกแตงเนี่ย <coughs> ถ้าแตงซ้ำนี่นะครับมือกล่องทายเบิ้งแตงก่อน <coughs> ถ้าแตงอายุซ้ำนี่ถ้าเกิดล่านมาข้างปุ๊บนี่คือ คือจบเลยนะครับ ถ้าล่ามข้างขึ้นเร็วคือจบเลย ช่วงนี้ถ้ารักษาล่ามข้างบ่ให้มันขึ้นได้คือว่าอยู่ในเกณฑ์ดีอยู่ ถ้าไผรักษาซ้ำนี่ รักษาล่ามข้างบ่ได้คือจบเลยครับ จบเลยเก็บแตงบ่ได้พอสิบมือ นะครับผม <coughs> ปุ๋ยผมก็ใส่สองสูตรนะครับผม ใส่สองสูตรเอ่อใส่สูตร สูตรแรกผมใส่สูตรยาล่านะครับผมยาล่ายี่สิบเจ็ดเจ็ดเจ็ดนะครับผม สูตรแรกสูตรนี้ใส่ยาล่าก่อนนะครับ บานนี้ เบิดยาล่าแล้วผมก็จะใส่สูตร สิบห้าห้ายี่ห้านะครับผม ยาล่าเอามาสปีดมันซื้อนะครับยาล่า เอามาสปีดมันซื้อ ก็สวยงามนะครับผมโดยรวมสวยงาม เนี่ยเบิ้งเขียวเหี่ยวครับผม หาหลุมบ่เกิดก็บ่มีนะครับผม คือหน่อยว่าหั่นไป คือพันต้นมีอยู่ดอก ต้นหนึ่งหรืออาจจะแทบจะบ่มีเลยนะครับหลุมที่มันบ่เกิด นะครับ สวยงาม ไปเดี๋ยวจะพาไปเบิ่งต้นสายจะพาไปเบิ่งต้นสาย มาตามมาครับมือกล้อง ตามมาเลยครับ งามครับ งามแฮง เบิ่งไทยพี่น้องได้เบิ่งแหน่งามแฮงอยากให้พี่น้องได้เบิ่งนำกัน มันงามที่ใดอยากให้พี่น้องได้เบิ่ง งามแฮง มาเบ็ดกล้องมา ทั้งเบิดก็สิบสองแถวนะครับผมสิบสองแถว <coughs> เฮ้ยเพื่อน มาเป็นพรีเซนเตอร์ไหม ออก YouTube นะ
เออ โยนไม่ได้โยนไม่โดนครับ โอ้
ตรงนี้นะครับ
เอ้ย
ตรงนี้เป็นสายต้นน้ำนะครับผมเป็นสายแถวแรกนะครับผมแถวแรก นี่นะครับพี่น้องจำได้บ่ แถวดี แถวที่มันว่ามันตายนะครับนี่คุ้มแรกที่มันตาย ผมปลูกได้สี่มือผมหูว่ามันตาย ผมมองในหยอดเลยครับ เห็นบ่ในหยอดได้ครับนี่บ่แม่นต้นที่ซ้ำเลยครับ ผมมองในหยอดใหม่เลย หลังจากสี่มือมาตัวนี้มัน
อยู่ใกล้ๆดูสิ
ตัวนี้มันบ่ตายนะแต่ว่าคุ้มนี่ตาย ผมก็เลยหยอดเม็ดใหม่เลยนะครับเห็นบ่ไงบนี้กันนะครับผม ไงบนี้กัน คือสูตรผมนี่คือสูตรนี่บ่บ่ บ่ซ้ำเสียบถาดไว้นะครับผมคือหยอดเม็ดอย่างเดียวนะครับ แถวแถวต้นน้ำนี่สิอยากบ่ บ่งามเท่าแถวปลายน้ำนะครับผมแต่ว่าก็อยู่ในเกณฑ์ดีนะครับเกณฑ์ดี <coughs> จะดีมากๆไปพาไปหนองยางส้ม
เอาใหม่เลย มาได้เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็อยู่โรงเรียน
<coughs> สวยงาม
มาเรียนพิเศษเพราะว่า
สวยงามครับผม
ครูโหดมาก
มื้ออื่นเช้าก็สิใส่ปุ๋ยนะครับผม
แต่ถ้าลงมามาให้หยุดเรียนพิเศษ
ใส่มือเว้นมือนะครับ แตงงวดนี้นะครับ <coughs> แตงงวดนี้นี่ผมใส่ปุ๋ย
อือ
ยามมื้อเช้านะครับผม
โอ้
ผมจะปล่อยปุ๋ยยามมื้อเช้าปล่อยน้ำยามมื้อเช้า
เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่
ยามมื้อแลงบ่ปล่อยนะครับ
โอ้เอาใหม่เอาใหม่
ยามมื้อแลงสิบ่ปล่อย
เป็นนะแต่มันเกี่ยวนิดนึงเนาะ
แล้วก็ ฉีดยาช่วงหนึ่งทุ่มนะครับผม ฉีดยาช่วงหนึ่งทุ่ม ฉีดยาช่วงหนึ่งทุ่มแล้วก็
อู้
<coughs> ยังอีกเนาะ ฉีดยาช่วงหนึ่งทุ่มแล้วก็ยาฆ่าเชื้อราก็ฉีด ตีห้านะครับผม ยาฆ่าเชื้อรา ฉีดตีห้า ฉีดช่วงฟ้าสางนะครับผม แล้วก็ ฮอร์โมนนะครับผม ฮอร์โมนไข่ฮอร์โมนนมสดนี่ผมจะฉีด ช่วง
ลองลอง
ตีห้าครึ่งนะครับผมช่วงฟ้าจะฟ้าจะแจ้งนะครับผม
มันยากขนาด
คือว่าช่วงนี้มันสิ น้ำหมอกมันสิลงนะครับผม ผมจะฉีดฮอร์โมนนี่ให้มันไปถือใบ ให้มันไปถือน้ำหมอก
หรือเปล่าล่ะ
แล้วก็ให้มันล้างน้ำหมอกลงมาเลยนะครับผมอันนี้คือความคิดผม มันจะซอยในเรื่อง
โอ้นี่นะ
ราน้ำค้าง อันนี้ความคิดผมนะผมเดาเอานะความคิดผม ผมก็เฮ็ดหาเอานะครับผม คือราน้ำค้างนี่มันเกิดมาจาก น้ำค้าง นะความคิดผมนะเกิดหนึ่งเกิดมาจากน้ำค้างน้ำค้างดี
ก็ถือครับ
ที่ยังมือเสามันหลายนะครับผม
ลงดัง
แล้วก็ความชื้นในดินมันหลาย นะครับ
ลงดัง
ผมก็เลยเอาถือเอาฉีดฮอร์โมน ฮอร์โมนไข่ฮอร์โมนนมสดนั่นที่ผมฉีดทุกมื้อนั่นผมเอามาฉีดช่วงตีห้านะครับผมตีห้าครึ่งคล้ายๆว่าช่วงใกล้สิแจ้งนะครับผม ช่วงนี้มันสิ <coughs> น้ำหมอกลงหลาย น้ำค้างลงหลายนะครับผม คือหมายง่ายว่าฉีดล่างไปเลย
ยังไม่โดน
มาให้พี่น้องมาเบิ่งใกล้ๆนำกัน
เออ เออ
สวยงามครับ <coughs> อันนี้ก็ต้นยอดเมล็ดครับผมนี่ ยอดเม็ด ต้นยอดเมล็ดครับผมอันนี้ต้นเก่าครับผมต้นเก่า งาม
แรงแล้วนะ
หลังจากมือนี้ไปนะครับสามสี่มือนี่ เพ้อบ่ได้ครับผมไง ไงเร็วแห้ง นะครับ นั่นพอแล้วแม่ตักเตาเบิ้ง นี่
โอ้ย
นี่เห็นบ่ครับพี่น้องนี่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  เห็นบ่กล้อง
จะเป็นก้อนนี้
ขามันครับผมนี่ขามัน นะครับ <coughs> ยาบ่ครับ ยาช่วงนี้นะครับผมจะฉีดอยู่ สามมือฉีดทีหนึ่งนะครับผมยา สามมือฉีดทีหนึ่ง ผมจะเริ่มฉีดเอ่อ วันที่สิบเอ็ดนะครับผมแตงอายุสิบเอ็ดมือผมจะเริ่มฉีดวันเว้นวันสามครั้งนะครับผมวันเว้นวันสามครั้ง แล้วก็ นับจากนั้นแล้วก็สามมือสีดเทื่อนึงสามมือสีดเทื่อนึงนะครับผม ไปจนหอดอายุแตงสามสิบมือนะครับผมผมก็จะเศร้าสีด นะครับ นี่คือสูตรผมนะครับ แล้วก็ ยาเสือล่านะครับผมยาเสือล่าสี่มือสีดเทื่อนึงนะครับผม ยาเสือราสี่วันฉีดครั้งหนึ่งนะครับผม ฉีดตอนเช้านะครับฉีดตอนตีห้านะครับยาเชื้อรา ฉีดพร้อมกันกับฮอร์โมนเลยนะครับผม แต่ว่ายาฆ่าหนอนผมไปฉีดช่วงทุ่มหนึ่งนะครับผมฉีดทุ่มหนึ่ง โอเค สวยงามครับผม แบนให้พี่น้องในเบิ้งเลย มายังไม่เรื่อย แจ็คตั้งที่แล้ว
ไปจะเป็นก็เต้
สิบสาม โอเค มาเบิ้งเรื่อยๆแบนกล่องกันสามาเรื่อยๆแบนกล่องลงใส่
ไหนที่นั่นดูสิ
ใส่นี่จะสามาเออแบนมาเรื่อยๆซา ครับผมมือกล่องใหม่ครับผม มือกล่องใหม่ <coughs> เออแบนกล่องกระซ่าเด้อเออไปจะซ่าให้พี่น้องเบิ้งน้ำกันงามๆ ต้นพวกนี้อยาก เดี๋ยวก็ อีกสี่หามือนี่เบิ้งเอาน้ำมาท่านครับพวกพวกนี้นี่ สี่หามือนี่เบิ้งเอาน้ำมาท่านนี่ บักแตงกำลังฉียืดครับผม กำลังฉียืด สวยงาม สีคำมาเนาะ อ่ะครับผม คลิปนี้ก็เอาสำนีก่อนนะครับผมเดี๋ยวคลิปหน้าผมจะมาอัปเดตให้พี่น้องได้เบิ่งใหม่ คลิป คลิปทั้งหน้านี่อีกประมาณ สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง ประมาณวันที่ยี่สิบกว่าๆนะครับผมจะมาอัปเดตให้เบิ่ง อายุแตงประมาณยี่สิบกว่าๆผมจะมาอัปเดตให้พี่น้องได้เบิ่งนะครับว่าบักแตงผมเจ็บ เดี๋ยวมัดยอดแล้วแหละ เอออัปเดตอีกเทื่อนึงผมจะมัดยอดแล้วแหละ อ่ะ สวัสดีก่อนครับผมสวัสดีครับ